ผมรายงานผู้บัญชาการข้อกล่าวหา อ๋อเป็นหมายศาลครับอันผมค้นตามหมายศาล
แล้วแจ้งส่งเราก็
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรับทราบข้อหาแล้วก็ค่อยว่ากัน
นี้
ใช่ครับที่แอดมินส่งมาให้ผมที่เป็นรายชื่อ
อยู่ตรงนี้เขาสั่งแล้ว
ที่คีย์มาให้เพราะเราจะปริ้นตามที่เขาคีย์มาให้แล้วก็ปริ้นออกมา
แต่เดี๋ยวตัวสินค้าของใคร
ของเรา
ของคุณ
ใช่
และรายชื่อเป็นของ
ของเราแต่ว่ามันอยู่คนคีย์คนที่คีย์ให้
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นทีมเดียวกัน
ปีโป้ช็อปเนี่ยคือใคร
ใช่ครับ ปีโป้ช็อป
ทำไมอยู่บ้านนานครนายก
อ่า
เนี่ย
อ๋อ
แล้วแต่จะใส่ชื่อ
แล้วแต่จะใส่
นี่เห็นไหม
อืมก็คือ
ปีโป้ช็อปบ้านนา
ปีโป้ช็อปคือชื่อร้านของเราครับชื่อร้านของเรา
ตกลงคุณยืนยันว่าเป็นชื่อร้านของคุณนะ
ใช่ครับ
สินค้าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อันนี้ปีโป้ช้อปปี้
สินค้ามีหลายอย่าง
เนี่ยทำไม
อยู่เทพารักษ์สมุทรปราการทำไมมัน
เทพารักษ์เลย เนี่ย
อันนี้คือยืน
อ่า
ทำไมผู้ส่ง
เนี่ย
ชื่อ
อ่า
คือ
ที่อยู่
ล็อตนี้จะมีสองที่อยู่ค่ะล็อตนี้จะมีสองที่อยู่ที่เราคุยกับทางขนส่งไว้เพราะว่าครั้งแรกอะเราจะเขาบอกว่
ไม่ทำไม
คืออย่างนี้
เอางี้
าไม่เอาใหม่เขาบอก
นะ คุณฟังผมนะ ตอนเนี้ย
จ๋า
ข้อเท็จจริงก็คือ คุณส่งสินค้าไปแล้วเขาไม่ได้สั่ง
โดยที่เขาไม่ได้สั่ง
ไม่ใช่กรณีที่สั่งไม่ตรงปกมันเป็นกรณีที่เขาไม่ได้สั่งเลย
ถ้าอย่างกรณีที่ไม่สั่งมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่ามันมีที่ผมเพิ่งคุยกับลูกค้าไปเมื่อวานนี้นะครับที่เราติดต่อลูกค้าไปนะลูกค้าบอกไม่ได้สั่ง เราก็บอกอ๋อแสดงว่าคนคีย์สั่งพอดีว่าคนคีย์หลายเจ้าไงคนคีย์หลายคนคีย์ก็หลายเจ้าคีย์หลายเจ้า
อ่ะ
นะครับมันอาจจะคีย์แล้วก็ส่งมาชื่อคนอื่นมาให้ผมเพราะว่าเวลาผมจ้างคีย์เนี่ยผมจะให้เขาอ่ะ
เออ
บาท50ใช่ไหม
อืม
ที่ละบาท50นะครับซึ่งอันเนี้ยเขาจะคีย์มาให้เท่าไหร่ แล้วแต่ที่เขาต้องการแล้วเขาก็จะคีย์ให้ผมแล้วผมก็คือมีหน้าที่แพ็คบิลแล้วก็แพ็คส่งลูกค้า
อืม
ซึ่งอันเนี้ย
คนทีไม่ใช่ของบริษัทแต่หนูจ้างเขามาต่างหาก
คือจ้าง
แต่คุณในฐานะผู้จ้างก็ต้องอยู่ในความรับผิดชอบของคุณ
อ่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
อืมแล้ว
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ของข้างใน
งั้น
สมมติว่าในราคา
ค่ะ
ไอ อย่างในเคสที่คุณบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยของข้างในเขาเปิดดูแล้วคืออะไร
กระเป๋า
อืม
กระเป๋าเมื่อวานที่เราเพิ่งเคลียร์กันไปเมื่อวานนะฮะประมาณ10 กว่าเจ้า ก็คือลูกค้าเนี่ยบอกไม่ได้สั่ง
อ่า
เราก็โทรคุยกับลูกค้าลูกค้าครับน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันเพราะว่าของเราเป็นคน pre-order แล้ว
อันเนี้ยถือเป็นคำให้การของคุณนะไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
อันนี้ผมบอกเล่าหมดเลยนะครับเพราะว่าอันนี้คือความจริงที่เราต้องคุยกัน
อ่า อ่าฮะ
แล้วลูกค้าไม่ได้สั่งใช่ไหมครับลูกค้าบอกไม่ได้สั่งโอเคเราบอกอ๋อทางนั้นแสดงว่าทางเราเนี่ย มีการส่งรายชื่อผิด
อ่า
แล้วส่งไปที่เราก็เลย
แล้วเอารายชื่อนั้นมาจากไหน
ก็อย่างที่บอกคนคีย์นะพี่เราจ้างคนคีย์
แอดมินใช่ไหม
ใช่ครับ
แอดมินของคุณมีกี่คน
มีอยู่สองคน
รู้จักไหมมีสองคน
ใช่เราจ้าง
อยู่ที่ไหน
มันอยู่หลายที่พี่อยู่ชัยนาทอยู่ชัยนาทอยู่สุพรรณ
สองคน ทำไมอยู่หลายที่อ่ะสองคนมี
อ่า
เราจ้างผ่านเว็บพี่เราจ้างผ่านแบบไอ้พวกที่ว่าสมัครมาในเว็บใน
สองคน
มีชื่อเว็บใช่ไหม
เฟซ แอดมินไทยแลนด์
อ่า
เป็นเพจรวมแอดมินเลยใช่
อ่า เอาหมายความว่าไอ้ล็อตที่เราไปพบเนี่ยหมายความว่าเราคุณก็ต้องรู้ว่าใครเป็นคนแอดมินแล้วเป็นคนคีย์รายชื่อตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ไอ้คนคี
คุณเดี๋ยวรายชื่อเนี่ยคุณส่งไปให้เขาคีย์
ไม่ ไม่ครับเขาจะคีย์ให้เราเองคือแอดมินจะประสานทางนี้คือผมอะมีหน้าที่
อ้าว ก็จะ ประสานกันทางไหน
คนคีย์กับแอดมินเขาจะส่งยอดให้เขา
ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากทางไหน
ทางเพจ
อ้าวแล้วเพจของคุณเปล่า
เพจผมใช่พี่
อ้าวแล้วคุณไม่รู้ได้ไง
ครับไม่คือแอดมินเป็นคนส่งยอดให้คนคีย์
อ่า
ส่งมันจะเป็นรายชื่อของเขา
เอาอย่างนี้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากเพจของคุณ
ใช่ครับพี่
แล้วคุณจะไม่รู้ได้ไงว่าใครเป็นคนสั่งซื้อ
มันมีหลักฐานพี่
อ้าว
ถ้างั้นก็ต้องไปดูในเพจว่ามีการโต้ตอบซื้อขายสินค้ากันจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เอารายชื่อมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ไป
อ่า
เหมือนกับไปล้วงรายชื่อของเขามาไปเอารายชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรของเขามาโดยที่เขาไม่ได้ยินยอมในทุกอย่างถ้าคนซื้อสินค้านะเขายินยอมที่จะบอกใช่ไหม แต่อย่างเงี้ย ไปเข้าไปเอารายชื่อเขามาเนี่ย
เดี๋ยว
เขาไม่ได้ยินยอม
อ่า ลองโทรพี่ลองโทรหนึ่งหลัก
แล้วลูกค้าที่ส่งไปพวกเนี้ยน่ะพวกเนี้ยเอามาจากไหน
ก็อันนี้จะเป็นที่ปริ้นอันนี้ยังไม่ได้ส่งอะค่ะ
อืม อืม
แต่อันนี้คือกำลังจะปริ้นของตัวนี้
อืม
อืม
พอดีว่ามันมีผิดพลาดตรงที่ว่าขนส่งเหมือนมีปัญหาคือรับของเราไปแล้วไม่ส่ง
อืม
คือรับแล้วไม่ส่งแล้วไปดองของไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยังไม่ได้ส่งก็คือกำลังจะปริ้นทำใหม่เพื่อจะนำส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขออนุญาตดูโทรศัพท์หน่อยได้ปะ
เอ้า
ได้ค่ะ
เปิดมาได้ปะ
เนี่ยค่ะ
รายการในชื่อมันต้องมีลูกค้าเป็นที่เรา
ที่เราคุยกับลูกค้า
อืม
ไปส่งลูกค้าก็ตามของแต่ว่าเรายังไม่ได้ส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนเปิดให้หน่อย
อืม
ตามของยังไม่ได้ส่ง
นะก็จะแบบว่าตามของสั่งของไปแล้ว
อ่าเพจ โทษนะครับ แล้วโทรศัพท์อันเนี้ยเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ไหมเพื่อจะมาถ่ายคอมแล้วเพื่อปริ้นออกไป
มันจะ
ข้อมูลลูกค้าพวกนี้เอามาจากไหน
อ่า
อันนี้จะเป็นอันนี้ค่ะที่กำลังจะปริ้นส่ง
อ่ะครับ
คือจะปริ้นแต่ว่ามันผิด
ลองดูในเครื่องข้อมูล
เปิดให้พี่เลย
มีเป็นไฟล์เป็นอะไรไหม
ไป
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนซ์ค่ะ
เหมือนพี่เบนซ์เปิดไฟล์รอบแรกอะที่เป็นรายชื่อเมื่อกี้ ไฟล์ตัวไหน
อันนี้จะเป็นของตัวขนส่งค่ะไม่เกี่ยวกับเรา
อ่า
อัน
เบส
นี้จะเป็นใช่อันนี้ที่จะส่งแต่ว่าไม่ได้ส่ง แต่ตัวไฟล์ที่จะส่ง
ใช่
ก็